แล้วละจ้า ผัดเผ็ดปลาดุก มื้อนี้เฮาก็จะกินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า หอมค่ะค่ะพี่น้อง หอมขิง หอมหวนหวนอยู่ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาแซ่บนำกันบัดนี้ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็จัดเลย อันนี้มันเป็นปลาดุกนาเด้อจ้า ปลาดุกนาที่สามีเลาไปใส่เบ็ดมาได้สามโตปลาดุก ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ป่นก็บ่อยากเนาะ มันกินดู๋แล้วแล้ว ก็เลยให้เลาเฮ็ดให้ อ่า จัดการปลาให้ เฮาเป็นแม่บ้านก็เลยมาผัดจ้าพี่น้อง ก็เลยมาผัด ผัดเผ็ดปลาดุกกินกับข้าวเจ้า ข้าวสวยร้อนๆล่ะมื้อแลงเนาะ เฮ็ดไว้มื้อแลงเลยเด้อจ้า กินเที่ยงแลงเลย สองคน สองตายาย มาจ้า มา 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 มากินนำกันพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนมากินนำกันจ้า